เราโครงการขี่ม้าตามรอยเส้นทางอิสรภาพเส้นทางเดินทัพขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
ไปครับ ไม่มีปัญหาเดินไปเรื่อยๆพวกเรา
ประมาณ3 กิโลถึง
โอ้มาเช็คมาด้วยครับ
สุดท้าย จะนอนก่อนตอนนี้
พม่าไม่พม่าธรรมดาพม่าแถว เขาบอกมืออย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นกูอีกวันเลย
ขาทางนู้นเป็นอย่างนี้ ขามันสวย
เฮ้ยมันเสีย
ขึ้นนั่งถ่ายรูปอยู่ จัด
จัดหน่อยจัดให้ป๋า
ครับ หยุด
สวยมากนะ ฮะ โอเคไป
วันนี้เราเดินทางนะครับเมื่อเช้าเราเดินทางออกจากที่วังสามเซียนเขาทัพยานะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีเนื่องจากว่าเราขี่ผ่านชายทะเลนะฮะมาที่วัดนาจอมเทียนใช้เวลาประมาณสักไม่นานนักชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ถึงแล้วนะฮะก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน รอบข้างทางที่เราผ่านแล้วก็รวมถึงว่าวันนี้เรามาถึงที่วัดนาจอมเทียนก็มีพี่น้องประชาชนรวมถึงข้าราชการทหารด้วยนะครับมาต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะครับทำอาหารการกินมาให้พวกเรา อย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่วัดนาจอมเทียนเป็นวันที่ 18 ของการเดินทางแล้วนะฮะจากทั้งหมด 33 วันจากอยุธยาถึงจันทบุรี พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่ค่ายกรมหลวงชุมพร หรือว่าค่ายนาวิกโยธินสัตหีบพี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับ ไปเจอกันได้นะครับ ทั้งวันนี้ที่นาจอมเทียน และพรุ่งนี้ที่ค่ายกรมหลวงชุมพร ซึ่งในพระราชพงศาวดารบันทึกไว้ว่า เป็นทุ่งไก่เตี้ยนะครับ ที่พระเจ้าตากได้เสด็จพักผ่านนะครับ
นี่ครับ